มดดำเล่าคำพูดของดีเจโกพูดเป็นลางจะจัดรายการวันสุดท้ายแล้ว จากเหตุการณ์พบร่างนายตรินเรืองกิจรัตนกุลอายุ 36 ปีหรือดีเจโกคลื่น 106.5 กรีนเวฟ สภาพศพนอนคว่ำหน้าสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีดำกางเกงขาสั้นลายขาวดำเบื้องต้นคาดตกจากโรงแรมที่ผู้เสียชีวิตเข้าไปพักอยู่ตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยตำรวจพบทรัพย์สินของผู้ตายบนชั้นดาดฟ้าตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดมีรายงานว่ามดดำคชาภาได้ออกมาพูดเรื่องนี้ในรายการข่าวใส่ไข่ว่าเท่าที่คุยกับเพื่อนดีเจ มีคนบอกว่าเพิ่งเจอและได้คุยกับดีเจโกเมื่อเช้าและเท่าที่ทราบคือเขาพูดในรายการว่าจะจัดรายการวันสุดท้ายแล้ว